สวัสดีค่ะมาดามเมืองโพจ้า วันนี้เราเห็นงัวงามสองตัวค่ะพี่น้อง ลูกมันค่ะโอ้ โอ้ยพี่น้อง อย่างสวยเลยค่ะ นี่เลยตัวหนึ่งออกลายๆสักหน่อยค่ะ อันนี้เหรอคะ อันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาล ตัวเมียค่ะตัวนั้นนี่ ตัวนี้ตัวเมียโปนงามขนาดพี่น้อง แต่ว่าแม่เพิ่นอยู่ในคอกอยู่ตอนนี้ เพิ่นออกมาเล่น เล่นข้างนอกคอก สวัสดีค่ะ โอ้ ตาเป็นสีน้ำตาลจ้าบนพลุกโซ่หุ่นละบาดนี่ นี่เลยค่ะ สวยมากเลยค่ะพี่น้อง ตัวนั้นก็งามงามพอนะแต่นี่ตัว ตัวเมียสองตัวเลยเนาะ โอ้เจ้าคืองามจ้ะคะ หุ่นดีมากเลย ฮะ ฮะ ตัวตัวนี้เพิ่นว่าจับได้เพิ่นว่า เมื่อจับก็ได้อีกเพิ่นบ่ห่วงโตค่ะพี่น้องค่ะ ปัด ค่ะขนาดเลย เออจริงค่ะทำไปเพิ่นว่า อันนี้เพิ่นบ่ห่วงโตเลยค่ะ จับได้ค่ะ จับได้รูปได้ผู้ โอ้นะ แต่โตพุ่นบ่ปานใดค่ะเพิ่นเพิ่นย่างหนีเฮาจักน้อยเพิ่นโต ถ้าเพิ่น แต่ตัวนี้เพิ่น อุ้ยนาง นางมักคนเฟียค่ะ นี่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  นี่พี่น้อง ว้าว perfect มากเลย เนี่ยเพิ่นสิมักคนเฟียเพิ่นนางนี่ นี่เด้อ เนี่ยเพิ่นมักคนเฟียเพิ่นค่ะ พี่น้องเอ้ย นี่ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ นี่เป็นเม็ดเด้อนี่เด้อ โอ้โหย เนื้อดีขนาดเลยค่ะ สวยงามมากคนแต่ผลพเหี่ยวแล้วครับ <laughs> จะเหนียวแล้วทางผลมา หมาเพิ่นก็เห่าขนาดเลย เป็นบ้านนั่นนี่ละลุงเหรละ นี่ อ้าวเด้อ เด้อเด้อ หัวนะ เนี่ยคนลูกโซ่แล้วบ้านนี้ ไปแล้ว ไปจ้าเด้อ วัวงามสองตัวนี่งามอลึเลย นี่ค่ะ ตัวหุ่นแล้วบ้านนี้ นี่เลย สวยงามมาก เป็นพี่น้องกันละสองตัวเนาะ คอกเดียวกัน ดีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ไปกันเด้อซาเด้อ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเยี่ยมใหม่นะผลแม่เพิ่นอยู่ในคอกอยู่จ้ะ แม่เพิ่น ลูกเพิ่นออก มานั่งเล่นนอนเล่นอยู่แถวข้างนอกนี่ สวยงามมากจ้า คลิปนี้ก็ขออนุญาตจบสมิธแล้วจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่ติดตามและรับชมค่ะ